แตกนะครับประวัติล่าสุดแตก
จวด สวัสดีครับมาพบกับผมโดมออนซอนเดย์อีกแล้ววันนี้ไม่พอวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรไปจุดบั้งไฟอ่าวัยรุ่นขยี้ใบ Let's go Let's go
สามสั้น
รถดับ โอ้โห เอามาหอดแล้วครับ เริ่มทยอยลงจากรถแล้วไปแล้วครับไปแล้วโอ้ยทีมงานไปแล้วเอาละครับพ่อสิจุด ทอสามครับ ทอสามก้อนนะครับแล้วก็ค่อยสิไปจุดทอนิ้วของไผ่สีทองนะครับ ชุดล็อกมือนะครับทอสาม อัดมือนะครับที่น้องก็นำไปอัดอยู่ น้ำพลันนะครับไผ่สีทองนะครับหางกงกัดกล้วย ตัวนี้ของพี่เจี๊ยบดิบนะครับนะเดี๋ยวจะไปจุดทดทดสอบเบิ่งว่ามันจะขึ้นบอนะครับไป let's go let's go
เลี้ยงดวงบ่ได้เลยครับ
เอาเทพกระดำเบิกฟ้า
ไปไปดูกัน
บางแรก มา let's go let's go
ลุยลุย
เอากระดำเบิกฟ้าขึ้นฐานเอาทีมงาน เอาทีมงานกระดำเบิกฟ้านะครับ มาเต็มชุดนะครับ หางโกงกัดกล้วยนะครับ หางไม้แก้กี้เหมือนเดิม
ไปฐานนะครับ เทพกันดั้ม
เอาไหวฐานไหวฐานทีมงานเทพกระดำเบิกฟ้า
ขึ้นฐานแล้วก็แน่
อ่า จะทำการจุดโดยน้องนัดนะครับ สั่งมาจาก
แลนท่านมาหรอ
ลาซาด้า
สั่งมาจากลาซาด้ายโสธรนะครับเออ นี่ละเทพกระดำเบิกฟ้าวานพระขานะครับ
ถอยถอยถอยออกไปเลย
สี่จุดสี่จุด
ถอยเด้อ
ไปมาแล้วครับบอแตกได้หลายนะครับ
เอากลับฐานกลับฐานกลับฐาน
เอาไปไหว้ฐานก่อน
เอาเอาเอาไปไหวฐานหรือยัง
ไปไหว้ฐานก่อนแล้วเร็ว
อ้าวสาธุแม่นางหน่อยธรณีเจ้าที่เจ้าฐาน ขอให้บั้งไฟลูกหลานขึ้นสูงสูงลงไวๆด้วยเถิดสาธุสาธุ
ถอยไปไกลเลยถอยไกลเลย
เอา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 จอยถอยมาใกล้
ประวัติแตกนะครับประวัติล่าสุดแตก
ล่าสุดแตกนะครับ
แตกได้หลายนะครับ
โอ้แตกได้หลายเด้อกระดับเบิกฟ้าสามสองหนึ่ง จวด เออกูกวนเลยกวนเลยครับ เทพกระดำเบิกฟ้าครับ บนต้มบนตัวนะครับแต่ว่ามันแตก ออกถูดหัวนะครับ เรียบร้อยโรงเรียนดีเอาเจ็บดิบ เจ็บดิบของตัวเอง เอา
ไม่เป็นไร
เอาต่อไปของเจ็บดิบเบิกฟ้านะครับไป
เราเพื่อนกันพี่โม
เดียบเอาไปพี่นัท
พี่โมก็แตก
กระดับ รู้เถื่อนหัวรู้เถื่อนหัว รู้เถื่อนหัวรู้เถื่อนหัว
รู้มันดัง
นั่นนั่น เกือบดากกัน
อยู่เดี๋ยวยินดังปึดอยู่
เอาต่อไปของพี่เจ็บดิบนะครับเอาแจ้งให้ทราบนะครับเรดาร์นี้กล้องต้องทำงานนะครับบางนี่นะครับ บางนี่กล้องต้องทำงานเลยนะครับ
เออเตรียมจับไปได้ให้เพิ่นเนี่ย
ซีวีนะครับซีวีนะครับ เอามาส่งมาเข้ากับยูกับ ไข่บักไฟไผ่สีทองนะครับอ่าครับเถานะครับ อยู่ด้วยกันสอง สองช่องนะครับสองช่องนะครับออนซอนเดโดมออนซอนเดกับไผ่สีทองนะครับ เอาทุกทุกจุดทุกหม่องปลอดภัย
เรียบร้อย
ขอให้ทีมงานจับดีเบิกฟ้าจงโชคดี
ไม่ไหวฐานเลยบ่ลูก
สามสองหนึ่งจวด
ไปทางไหนล่ะผมไปล่ะ
เอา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 
ระวังข้างหลังนะลูก
สามสองหนึ่งไป
แจ็คนิดเบิกฟ้า
ลุย บ่แตกได้หลาย
แตกแตกไหม
โอ้ย โอ้ย
ไปดู
เรียบร้อยไปดูไปดูไปดู โอ้ย
ว่าให้ดู
เอาต่อไปเป็นของ
ไฟนิ้วกันบ่เหรอ
น้องนัดนะครับทอนิ้วมั้งเป็นหมวกไฟโบกนะครับจะขีดนะครับนี่ จะ
ประมาณสองขีดครับผม
อ่าประมาณสองขีดนะครับ
หรือขีดหนึ่งเนี่ยประมาณนี้ละ
อ่ะมาเกินสองขีด
บ่เกินสองขีด
เอามาลุ้นนะครับว่าจะสดใสซาบซ่าหรือทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับ
มาทดสอบมือเบิ้งนะครับ
ทำอีก
เอา
จะทำอีก
มันมานะน้องนัดนะ
โอเค
เกียร์บังไฟโบกจุดไม้นะครับ ล่องเพื่อสิได้เอาไป
ฮดฮดฮด ขึ้นแน่นอนครับ
ลำโตขายเป็นบ้างกะ
ขึ้นแน่นอนครับ เจเล่เทเล่เลยโอ้ย ดู ดู ปัด
ตาเป้าก็ชัดเจนแล้วครับนี่
อ่าว่าใส่เหลี่ยมใส่หยังบักหลาย
หางเสียบนะครับหางเสียบของน้องนัด
นี่นี่เบิ้งเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่นี่เห็นบ่นี่
พิเศษแล้วนะ
นี่ตามกล้องเลยนี่ นี่ละมาแล้วจ้านี่เสียบนี่
เสียบท่าเดียว
เห็นเราบ่นี่เห็นเราบ่นี่
บ่ยังบ่เห็น
นี่นี่สิลงพื้นแล้วเด้นี่
ลงซาสันบ่เห็นดอก
นี่
โอ้โห
นี
โอ่้เร็วมากเลย
ลงแล้วลงแล้ว
เร็ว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 จึ๊ก
ว่ามีเพดานสิบวกเนาะ
จึกแล้วบ่
ยังครับนี่นี่นี่
ย่างใกล้สิจึ๊กแล้วบ่
ยังครับยังยังอีกหลาย
ไม่ใช่ลงลงนั้นพี่มูเห็น
นี่เห็นช่องฝาขาวๆมาแล้วนี่กำลังสิหลุดฝาเท่าลงมาหลุดลงมาแล้ว
โอ้นี่ช่องฟ้าข้าวฟ้าข้าว
บ
เวที
ด
จึ๊ก
จึง
เวลา
นี่ลงไปกลางไฮเลยนี่
เก้าสิบเจ็ด
ป้าขนาดหางเสียบ
เก้าสิบเจ็ด
อ่านะครับ
อาจารย์ข้อมูลทอนิ้วให้หน่อย
ครับเป็นบั้งไฟเฮ็ดใบนะครับบางนี่
เป็นมือของไผ่สีทองเอง
ครับลองเบิ่งนะครับว่าจะเป็นแนวใดก็คือเอามาลองมือเบิ่งกันนะครับ
เอาล้องมือ เอาล้องมือนะครับ เอาบางนี่คือทอนิ้วของ ไผ่สีทองนะครับเป็นมือของไผ่สีทองนะครับ อัดที่บล็อกน้องสายพินบาดพระขานะครับ ลำโตงามมากๆนะครับแต่ว่า สิเป็นอย่างไรมือจะไปได้บอนะครับให้พี่น้อง รุ่น มันๆนะ เอามีฟังฟังพุ่นกับจุดเรือนะครับทอนิ้วนะครับเอาจุด ปะทะกันไปเลยนะครับมือนี้ เอาน้องนัดจะเป็นคนช็อตนะครับเอารุ่นน้ำกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
บังไม้ลอดไม้นะครับของไผ่สีทองนะครับ อัดที่บล็อกสายพินบ้านประคะนะครับน้องสายพินบ้านประคะนะครับเป็นมือของไผ่สีทอง ชุดร้องมือนะครับเอาพี่น้องรุ่นนะครับรุ่นรุ่นรุ่น
ผู้ใดจับผู้ใดจับ
อ่าจับเวลาเรียบร้อยนะครับ
ไปสีทองจงโชคดี สามสองหนึ่งไป
โอ้ย โอ้ยมือแห้งขนาด เป็นไงเสียงแบบแสบแสบแสบช่วงแห้ง เอารุ่นนะครับรุ่นนะครับ มิดจันรันนะครับเข่าเมฆนะครับอ่ะ เสียงนี่บ่ กระชากหัวใจนะครับ
หามันอ่อนหามันอ่อน
เอาเทปนี้นะครับเอ้ย
เออหามันอ่อน
เรดาร์นี้นะครับติดตามหาหางนะครับ เดี๋ยวให้กล้องติดนะครับเขาคอยจะเบิ่งว่า น้ำหนักหางหรือการลงจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาหลายหูหลายตานะครับ ซอยกล่องน้ำนะครับ ณ หนองสะเนงนะครับหนองสะเนงบ้านผักขะนะครับ
มาอะไรครับหลังนัดมันต้องมาละ ลงเบาพื้นมาออกไปพื้นยุทธวัฒน์
หลายหูหลายตานะครับ เอาซอยกันนะครับซอยกันนะครับ
เห็นทางสิไป
เวลาเวลาตอนนี้นะครับร้อยสิบวินั่นผ่านแล้ว ยังบดติดนะครับ
โอ้ยไฟ
เอาชัดเจนแล้วโอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วครับ
กินเหล้าจังไหนเด้อบอส บอกกินเหล้า
เวลาตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
สามร้อยแปดสิบ
ชัดเจนแล้วร้อยแปดสิบพันไป
สองร้อยไม่ใช่สองร้อย
บอกกินเหล้า
ร้อยเก้าสิบห้า
มึงติดหลายมาเนี่ย
วาสุดท้าย
มา
ตาม
เรียบร้อย
เวลา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามวินาที
ไปมาหานะครับเป็น
แกดากรถเราก็ไปเยี่ยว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 เราก็เขาเมียเว้ย
หนึ่งนิ้วนะครับบังแรกที่เฮาเฮาทำการนะครับ
ต่อเห็นให้มันหรือเปล่าต่อ
อยากหนักทั้ง ทั้งหัวเลยนะครับเอาหัวดอม
อย่าลืมว่าไอ้ก็ไฟดอมดอมหัวไว้
นั่นนะครับเดี๋ยวบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวไปเหลาออกน้อยหนึ่ง
นั่นล่ะ แมน
โอ้เปิดนะครับเห็นเป็นฝาตกป๊อกเลยนะครับ
นี่นะครับ
เปิดอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวว่า
แกสองรอบสามรอบ
ไปนะ
แต่อย่าลืมว่าแต่อย่าลืมว่ามัดไว้น้ำเด้อผม
แกสองสามรอบมันเตี้ย
เอาทอนิ้วบั้งที่สองนะครับ ของไผ่สีทองนะครับชุดล่องมือนะครับ เอาขึ้นฐานนะครับไผ่สีทองชุดล่องมือ บั้งสอง
โอเคครับผมมาเบิ่งกัน
บอกแม่นางธรณีใหญ่
เอามาลุ้นกันนะครับ
ไผ่สีทองเป็นผู้สร้างสรรค์
ไผ่สีทอง
ขอให้ทีมงานไผ่สีทอง หำเถ่าจงโชคดีโชคหมาน สาม สองหนึ่งไป
มันหมานนะไป
ไป
ต่อครับต่อ แก้ไขพี่เลี้ยงแก้ไข เสวนากันนะครับ
ต่อที่สองนะครับต่อที่สอง
สามสองหนึ่งไป
โอ้โห เสียงนะครับ เสียงกระชากหัวใจเหลือเกิน เขาเมฆ มิตรจรัน อีกแล้ว เอาล้อรุ่นนะครับล้อรุ่นเดี๋ยวเรดาร์นี้หาหาง
พุ่นหางพุ่นหางเบาเบา
เอาชัดเจนชัดเจนชัดเจนนะครับ
หางมันเบา เออหางมันเบาแต่ว่าขาด
โอ้หางเบาแหง
อ่าใครร้อยพูด
มันขาดออกบ่
พุ่นหมุนลำโต
มาเห็น บัวพุ่นหางพุ่นหางครับพุ่น
นั่นหางนี่ลำโต
นี่ลำโตนี่ลำโตพุ่น
นี่ลำโตผุด
อ๋อ
อ่าพุ่น
หาง
อ่า
หางพุ่น
ขาดออก
แมน
ขาดออกจากกันนะครับ
พุ่นหางพุ่นเบาครับ
นั่นหางนั่น
ขวางท่าเดียวเลย
นั่นนั่นนั่นหาง
นั่นขวางท่าเดียวเลย
ไหนก็น้ำเห็นอยู่เลยลูก
ใช่ลำโตอยู่ลำโตนั่น
นั่นหางนั่น
ลำโตนั่นลงต่ำแล้ว
หางมันอยู่นั่น ดำดำน่ะ
เห็นแล้วเหรอ
น่าบ่เห็นหางไปกับพองบ่เด้อ
เห็นแล้วน่ะ
ลำโตสิลงแล้ว
โอ้ยอย่างเบาอ่ะเอ้า
ลำโตนั่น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 ลำโตน่ะ
ยังไม่ลงอยู่นั่น
เอาเอาเอาเราลงมาแล้วนะเราลงมาแล้วนั่น ไปไม่สูง ตึ๊บ
ร้อย นั่นหาง
เอาหางกำลังลงครับ
นี่นี่นั่นนั่นนั่นขวางน่ะไม่ไม่เสียบเลยน่ะ ขวางท่าเดียว
เอาหางผิวระเวินลงมาแล้ว
นั่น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 
ริ้ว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 ลงมาแล้ว แยกร่างนะครับ
ร้อย
วีดตึม จับเวลาที่หางได้สองร้อยสองวินาที
รอบจัด
ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน อีกแล้วขอบคุณที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ